แล้วแม่หนูก็ยังไม่แข็งแรงแล้วน้องหนูอีกกับพี่เลี้ยมดูทำไงทำไม
น้องมุกต้องใจเย็น ใจเย็นก่อน มีสติ คิดนะ ว่าต้องทำยังไง
แล้วคือ เป็นทั้งบ้านเลยอะพี่เลี้ยงแม่ก็รอพ่อถามอาการแล้วคือหนูกลัวแม่เขาสุดนะแล้วเขารู้อะ แล้วน้องสาวเมื่อกี้รู้ยังร้องไห้ไม่หยุดเลย เขาบอกถ้าแม่ไม่เข้มแข็งก็ไม่ต้องบอกแม่แต่ถ้าหนูไม่รู้จะทำยังไงอะพี่เลี้ยง หนูไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้อะ
น้องมุกใจเย็นลูกใจ
หนูไม่มีใครอะพี่หนูไม่รู้จะทำยังไง
พี่รู้ ในดวงเนี่ยนะ ถ้าหลังจากวันพุธเนี่ย พ่อโอเคอะไรโอเคก็จะสำเร็จก็จะแบบเราชนะนะแต่ทุกอย่างสิ่งมันจะขึ้นอยู่ภายในวันพุธนี้ภายใน3 วันเนี่ยน้องมุกนะของพ่อ แต่ดวงของพ่อก็ยังเป็นไพ่ดีอยู่แต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับสุขภาพของพ่อถ้าเขาเป็นนั่นแหละมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า
มันสุด
เออมันก็
พอเขาบอกว่าเอ็กซเรย์ปอดอะเชื้อมันลงไม่เยอะใช่ปะแต่แบบอาการที่เขาเป็นคือเขาเหนื่อยแล้วหนูเราเหมือนพยาบาลบอกเขาทรมานอะถ้าเกิดว่ายิ่งไปใส่ท่อหรือยิ่งอะไรหลายๆสิ่งแล้วหนูไม่รับไม่ได้แล้วหนูไม่มีเขาอะ หนูควรทำยังไงดีอะพี่หนูจะบอกแม่ยังไงขนาดหนู หนูไม่รู้
สาร
หนูไม่รู้
อย่าเพิ่งบอกแม่ อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งเปิดเผยตอน
ห้ามบอกใช่ไหม
เออยังไม่ต้องบอกเพราะถ้าบอกแม่เขาก็จะต้องทรุดแน่นอนละจริงๆแล้วอาการเขาล่ะไอ้คือโรคภัยที่เขาเรียกว่าไอ้โรคที่มันมาหาเนี่ยนะมันไม่ได้ทำให้พ่อเราเนี่ยต้องถึงกับตายแต่ประเด็นคือพ่อเนี่ยเขาเหมือนกับว่า เอ่อร่างกายมันเกี่ยวกับร่างกายเขานั่นแหละ เกี่ยวกับร่างกาย
อายุอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะเกี่ยวกับเหมือนโรคภัยไข้เจ็บที่เขามีด้วยอะไรด้วยเกี่ยวกับพวกทางเดินหายใจอะไรเขาเนี่ยนะ แต่ดวงเนี่ยของพ่อเนี่ยไพ่ที่ออกมาเนี่ยดวงเขาก็ยังเป็นไพ่ดีอยู่แต่น้องมุกทุกอย่างสิ่งอะ คนเราเนี่ยมันมีกรรมนะถึงต้องเจ็บต้องป่วยและถึงถ้าบางครั้งอะอาจจะต้อง